ล่าสุดเหมือนน้องไม่สบายครั้งแรก
ครั้งแรกครับแล้วก็ ตกใจมากเพราะว่ามันเป็นส่าไข้ซึ่งถูกวินิจฉัยมาแล้วตอนแรกก็ตอนนี้การเข้าโรงพยาบาลอ่ะมันแบบมันไม่เหมือนเดิมแล้วพอลูกเราถึง8 โมงตอนแรกอะตั้งแต่ตี 4เราไม่ได้นอนแล้วเพราะเรากังวลว่าไข้ก็39เราก็ตกใจมากเพราะลูกเราไม่เคยเป็นเพราะฉะนั้นแต่ก่อนเนี่ยเข้าโรงพยาบาลไปเรา walk in เข้าไปได้เลยแล้วก็ แต่ตอนนี้ลูกเราต้องโดน swab เราต้องโดน swab เราก็ต้องตรวจเลือดตรวจเยอะมากก่อนที่จะแบบถึงกระบวนการธรรมดาเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
จะได้เข้ารับการรักษา
คือที่ปวดใจที่สุดก็คือเวทมนต์เจาะเลือดครั้งแรก โอ้โหแบบแล้วเขาร้องไห้แล้วเขาตะโกนชื่อป๊าป๊ามาม่าอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบไม่เคยเจอเนาะอาจจะแบบผมเพิ่งเคยมีลูกอ่ะพอผมเห็นแบบนั้นแล้วแบบ
เห็นร้องไห้
ใจมันไม่ไหวเลยอ่ะแบบน้ำ ผู้ชายอ่ะ
เข้าใจคำว่าอยากเจ็บ
มันอยู่ไม่ไหวจริงๆอ่ะ
เข้าใจคำว่าอยากเจ็บแทนลูก
ใช่แล้วก็เข้าใจพ่อแม่แต่ว่าเราก็รู้แหละว่ามันเป็นกระบวนการของการรักษามันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรแต่ว่า ครั้งแรกของเราอะเราก็รู้สึกเจ็บปวด
ตอนแรกลุ้นไหมคะว่าแบบเอาน้องเผื่อจะโควิดอะไรอย่างนี้
กลัวหมดเลยนะเพราะว่าเวทมนต์อ่ะขนาดเราพาเขาไปเที่ยวน้ำตกนั่งเครื่องบินตากฝนเขาไม่เคยป่วยเลยแต่ว่าครั้งเนี้ยไม่รู้สาเหตุมันมาจากอะไรเพราะพวกเราก็สวอปทุกวัน เนี่ยเราตรวจกันตลอดเราดูแลดีอยู่แล้วเรื่องคนเข้ามาเรื่องลูกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็แปลกคุณหมอบอกว่ามันมาทางอากาศได้
แล้วสรุปน้องเป็น
5 วัน
ที่มีไข้ขึ้นแล้วก็ลง
ไข้ใช่ไข้ขึ้นขึ้นลงลงไข้ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ท้องเสียครับ
เป็นอะไรคะหมอ
ส่าไข้
สาว
คือเวลาไข้หายแล้วก็จะมีผื่นแดงๆ
แล้วจะมีผื่นเนาะ
ใช่เป็นเรื่องปกติเด็กเด็กเกือบทุกคนจะต้องเป็นเหมือนเราเป็นอีสุกอีใส
คุณแม่ว่าไงแม่จอยก็
คุณแม่เขาก็จะสตรองหน่อยๆแต่ว่าก็เป็นห่วงใช่เพราะว่าตอนนี้เราทำงานเริ่มทำงานกันทั้งคู่แล้วโชคดีที่เรามี
อ๋อ
พี่เลี้ยงแล้วก็ปู่ย่าตายายที่ไปทุกวัน ก็เหมือนเรามีคนช่วยดูแล้วเราก็ไว้ใจเพราะคือพ่อแม่ของเรา
แล้วอย่างเราออกมาทำงานมากขึ้นนะคะแบบกลัวไหมคะแบบลูกก็เล็กยังไม่ได้ฉีดวัคซีนคุณพ่อคุณแม่ก็อายุเยอะต้องระวังมาก
อืม อ่า ก็เราก็ต้องดูแลตัวเองก่อนอันดับแรกเพราะลูกเราอยู่แต่บ้านใช่ไหมเราก็ต้องดูแลตั้งแต่ตัวเราแม่บ้านเรามีอะไรเราก็ต้องไปทำตามก่อนเช่นวัคซีน
อ๋อเรา
บูธหรือจองอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด ก็คือที่สวอปก็จะอยู่ที่บ้าน
เอาก็
เราก็จะดูแลตัวเราก่อนแต่เอาจริงๆแล้วโลกเนี้ยมัน
คือตรวจกันทุกวัน
ทำอะไรเด็กเล็กไม่ค่อยได้
แต่ก็ระวัง
ต้องระวังไม่ติดดีกว่าเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
แล้วตอนนี้น้องหายดีแล้ว
หายดีแล้วครับกลับมาซนเหมือนเดิมแล้ว
วันนี้คุณพ่อดู ตื่นเช้าเหรอคะหรือวันเลี้ยง
ด้วยแล้วก็เพิ่งแบบไปบูธมาแล้ววันที่สอง
หรอ
ใช่แล้วมันเปรี้ยมากเลยตอนเนี้ย
หรอ
เปรี้ยแบบเปรี้ยเลยอ่ะ
อาการเป็นไงคะเล่าให้ฟัง
อาการคือแบบมึนๆอื่นๆเปรี้ยๆ ประมาณนี้ มีวันแรกมีครับแล้วก็คลื่นไส้อะไรเงี้ย รีบไปบูธนะครับ
ไม่คือไส้นี่คือแพ้ท้องเหรอคะ
<laughs>
ใครเป็นอะไรบ้าง
หรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่มันก็แปลกๆอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราด้วยแต่ละคนภูมิต้านทานไม่เหมือนกัน
อย่าง
สี่คนไปดูแลน้อง
ตอนนี้เหรอตอนแรกก็อยากจะมีภายในปีเสือเนี่ยแหละแต่ว่า พี่ๆหลายๆคนที่เตยรับงานไว้อะเขาก็บอกว่าเอ้ย ให้เมียมึงทำงานให้กูก่อนนะอะไรเงี้ย คือตอนนี้เตยกำลังจะมีพรีเซนเตอร์ใหม่แล้วก็ละครเรื่องใหม่
ก็คือต้องรับ
กำลังจะถ่ายใช่แล้วคนที่เป็นผู้กำกับก็คือพี่ๆเราทั้งนั้นพี่หนุ่มอรรถพรพี่อุ๋ยอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
เหมือนงานมันเลื่อนมาแล้วก็ต้องมาเรียก
ใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวให้จบแล้วค่อยท้องนะหรือว่าใกล้ๆก็ได้บอกว่าไม่ได้พี่กูจะมีปีเสืออะไรอย่างงี้
ก็เลยต้องเบรก
ไม่ทันแล้ว
ใช่แต่ว่าอะไรจะเกิดก็เกิดครับจะอยากมีคนหนึ่งอยู่แล้ว
ตั้งใจว่าจะสองคน
ใช่ตั้งใจไว้หญิงชายหญิง
พอ แล้วอย่างคนที่สองนี่เจาะจงเพศศึกษาวิธีการว่าจะยังไงลูกชายเลยไหมคะ
ศึกษาวิธีการด้วยแล้วก็กำลังคิดว่าเอ๊ะต้องวิทยาศาสตร์ไหมเพราะว่าอย่างเวทมนต์เนี่ยคือธรรมชาติครั้งเดียวแต่ตอนเนี้ยเราเลือกเลยเราจะได้ไม่ต้องลุ้น
ก็คืออาจจะวิทยาศาสตร์ไปเลยเนาะ
อาจจะแต่ว่าน่าจะธรรมชาติช่วงนี้วิทยาศาสตร์ไปลำบากเหลือเกิน ต้องใช้ธรรมชาติบำบัดแล้วล่ะ
ศึกษายังไงคะว่ายังไงต้องให้ลูกชาย
มีนะมีวันไข่ตก หรือว่าหลายสูตรท่าทาง มูเตลู
เอาชัวร์เอาชัวร์เน้นเอาชัวร์
เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ต้องลึกสุดใจ
สวอป
หมายถึงหายใจลึกๆ
หายใจลึกๆแล้วก็ค่อย
หายใจลึกๆหาย
อ๋อ
ใช่ครับ
แม่แอบถามถึงก่อนอันนี้ใบเตยขึ้นเฟซบุ๊กบอกเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยคนก็โยงว่าเอ๊ะมีปัญหาครอบครัวหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีครับไม่มีคือตอนนี้นางเป็นเบบี้บูกลับมาอีกแล้วคือเลี้ยงลูกทำงานใช่ไหมคือตอนนี้แต่ก่อนเนี่ยนางเป็นแม่เนี่ยนางก็ว่างไปใบเตยไม่เคยว่างพอว่างปีหนึ่งนางก็คือใช้ชีวิตกับลูกขายของ ออนไลน์ทำนู่นทำนี่เปิดร้านเล็บแต่ว่า ช่วงหลังเนี่ยพึบงานมาพร้อมกันหมดเลย นางก็เลยรู้สึกจะทำดีได้ดีเหมือนเดิมไหมจะเต้นได้เหมือนเดิม
panic
คือ panic แล้วก็เป็น baby blue เราก็บอกนะว่าลงขนาดเนี้ยแบบไม่ใช่เราไม่ได้กลัวอะไรแต่ว่าพ่อแม่เขาก็อ่าน อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพ่อแม่เขาเข้าใจเขาก็รู้ว่าเป็นยังไงอย่างเราเนี่ยไม่ค่อยเล่น Facebook เพราะเรารู้แล้วว่าวันหนึ่งที่เราเข้าไปอ่านเนี่ย มันมีแต่เพื่อนๆเราระบายอะไรก็ไม่รู้ อย่างเช่นผู้หญิงบางคนก็แบบ ซื้อก๋วยเตี๋ยวแต่ได้ไม่ได้ลูกชิ้นก็ลงละ
บ่นกันอะไรอ่ะบ่น
ใช่เพราะไม่งั้นชีวิตเราก็เครียดอยู่แล้วอะเราก็เลยไม่ค่อยไปเล่นตรงนั้นเราดู TikTok เอาสนุกกว่า
เพลิน
ใช่เต้นๆกันขำๆก็ปลอบใจแต่บางทีเขาก็แบบเหมือนอยากคุยกับเพื่อนผู้หญิงเขาอะ
ปลอบใจใบเตยยังไงไหม
อืม
เหมือนเพื่อนผู้หญิงเขาโทรมาคุยกันอะแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเนี่ยทรงเนี้ยเพราะว่า ตั้งแต่มีชีวิตคู่กับสุภาพสตรีแบบยืนยาวเนี่ย อารมณ์ดีเนี่ยตอน1 เดือนเนี่ยจะมีแค่2 วันเท่านั้น นอกนั้นก็คือ ประจำเดือนมาประจำเดือนหมดก็โดนด่าทุกวันอ่ะตอนชั่วโมงเนี้ยก็เลยชินละ
อ่
คือไม่อารมณ์ดีน้อยมากอ่ะ
ชินหรือยังคะชินหรือยัง
เริ่มชินแล้ว
โดนบ่นไหมโดนบ่น
โอ้ทุกวันด่าสารพัดอะไรไม่รู้แต่กลายเป็นเรื่องขำไปแล้ว เข้าใจคุณแม่แล้วก็เข้าใจพ่อแล้วบางทีพ่อบ่นแม่อย่างเมื่อวานเงี้ยขับรถไปด้วยกันเงี้ย เราก็จะมองหน้ากันผู้ชายแล้วยิ้มก็เห็นไหมล่ะ ทำเขาไปเยอะทำเขาไปเยอะทำแม่ไว้เยอะอะไรเงี้ยเราก็ขำว่าแบบคือเราต้องเป็นเสียสละอยู่แล้วตั้งแต่แล้วมีลูกสาวอีกนี่ขนาดลูกสาวยังไม่โตนะ คือตอนนี้พลังงานเพศหญิงเต็มบ้านไปหมด ก็คืออ่อนไหวไปหมด แม้กระทั่งสีห้องตุ๊กตาอะไรเงี้ยมัน
เราตัวเล็กนิดเดียว
ไม่ใช่ผมอีกแล้ว
ไม่มีพวก
อะไรนะฮะ
ไม่มีพวก
ไม่มีพวกครับก็เลยต้องอยู่คนเดียว
เดี๋ยวรอลูกชาย
<laughs> มาระบายกับการแสดงเอา
รอลูกชายมา
ใช่ เราลูกชายมา ไม่ต้องห่วงเขาลงไปอย่างนั้นเฉย